ดีเช้าวัน พุธที่6กันยา โอ้6ตุลา6ตุลานะคะ วันนี้วันพระนะคะ
ตลาดนี้
มีอะไรจะให้ดูนะคะ ตอนไปนะคะ
กว้างไปกับเครื่องผา
ตอนไป ได้กับข้าวหนึ่งอย่างคือไข่ต้ม
ของ
ขากลับมานะคะ ดูนะคะ มีหมากมาด้วย
หมากอีมวย
เต็มหาบตะกร้าเลยนะคะ เบิงเบิงเด้อค่ะพี่น้องผู้ใด
อันนี้ของปากก้น
ข่อยเห็นแต่ในนิทานเด้อค่ะ
อันนี้ของปากก้นอันนี้ของไอ้แกะ
ข่อยเห็นแต่ในนิทานเด้อค่ะข่อยเห็นแต่ใน
ของอยู่เฮือนของอยู่เฮือนมันของอยู่ วัด
เอากระสร้างแล้วไปวัดกลับมาเนาะได้หาบมาเต็มตาเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะข่อยเห็นแต่ในนิทาน
ตัวนี้ของปากก้น
ข่อยเห็นแม่ข่อยเด้อค่ะ เบิ่ง เบ้ยจากอันใดต่ออันใดค่ะพี่น้องเอาเบิ่งซอยกัน นี่แหละเนาะเขาว่าหาบบุญอีหลีนะคะบุญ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 คัก <laughs> บุญเนี่ย